สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว Devilgamer นะครับ ก็วันนี้คงอยู่กับเกม Line Rangers Season 2 อีกเหมือนเดิมนะครับ ในวิดีโอครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ มาบอกเกี่ยวกับ Line Ranger ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือ Level Super Master แล้วนะครับ เพิ่งอัพมาวันนี้เลยนะครับ ก่อนอัพจะเป็นยังไงก็ไปดูกันก่อนได้นะครับ อันนี้ก็ช่วง Master 99 นะครับ จะอัพ Super Master Level 1นะ EXP ก็7ล้าน5เดี๋ยวไปเวลกันนะ มาเวลวันใน Backward Clockwork 5 นะ ยังคงความยากเหมือนเดิมสำหรับแบบนี้นะครับ ถ้าตัวไม่เก่งจะเล่นค่อนข้างยากนะครับ โอเค อัพแล้วนะครับ สังเกตว่าที่ได้เพิ่มนะครับ รูบี้จะได้เพิ่มอีก 2 เม็ดนะ แต่ละเวลนะก็เป็น 7 เม็ดนะครับ ตอนที่ผมอัพนะครับ กับตอนนี้นะฮะที่อัดอยู่นี่นะครับ เป็นวันเดียวกันนะฮะ แล้ววันนี้ผมก็อัพได้ถึงประมาณ 9 เวลแล้วนะฮะ เนื่องจากนะครับ ถ้าเราเป็นอัพเริ่มเลเวลใหม่นะครับ หรือว่าแบบ Master เต็มไปแล้วนะครับ 99 เต็มไปแล้วนะครับ แล้วมาอัพเป็นขึ้น Super Master ใหม่นะครับ เวลแรกๆนะครับ มันก็จะ EXP จะน้อยนะครับ คือมันจะน้อยนะครับ แป๊บเดียวก็อัพได้ครับ เวลหนึ่งนิดเดียวแล้วเล่น2-3ทีก็อัพแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ Super Master Level 1นะครับ ผมจำได้ว่าแค่ไม่ถึง 500,000 ด้วยมั้งครับ 470,000 480,000 ประมาณนี้นะครับ อัพง่ายมากเลยแป๊บเดียวก็อัพนะฮะ แล้วช่วงนี้นะก็เป็น EXP คูณ 2 นะครับ มันก็เลยอำนวยในการแบบอัพเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมมา อีโวตัวนี้ก่อนนะครับ มวยไทยนะ มวยไทยบาวนะครับ ไอตัวนี้นะครับ กว่าจะเก็บได้ก็ยากอยู่นะครับ ผมเก็บแค่ตัวเดียวนะครับ ให้มันเป็นแบบเอามารวมร่างกันได้นะ แล้วผมก็เอาไปกบแดง 5 ดาวอัพเอาฮะ มันจะไม่เปลืองกบแดง 6 ดาวนะ เพราะตอนนี้กบแดง 5 ดาวผมมีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็เลยเอาเป็นงี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปเปลืองนะ ถึงจะเปลืองเงินนิดหน่อยก็ช่างมันอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปเปลืองกบแดง 6 ดาวอะไรอย่างนี้ ถามว่าตัวนี้สำคัญไหม ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่เหมือนกันนะ แต่ผมไม่ได้อัพตั้งแต่แรกนะ แต่มันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโกงนะ แต่หลังๆนี้ผมว่ามันถ้ามีก็ดีนะแต่มันก็สำหรับผมก็ไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันสำคัญจริงๆก็ต้องเป็น Super Master นะฮะ เพราะมันจะทำให้เกิดไวประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบปกติอะแค่เวล100อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดช้านะครับ แล้วเลือดมันแค่น้อยด้วยนะ ประมาณแค่ 300,000 เอง แต่มันมีดีตรงที่เวลามันติด skill มันจะอยู่ได้นานถึง 14 วินะฮะ เดี๋ยวมันรวมร่างก่อนนะครับ เดี๋ยวหายนะ โอเค ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ ที่ผมอัพ Super Master นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า Super Master แล้วจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ จากเวลปกตินะฮะ โอเค เราต้องไปดูที่อัปเกรดนะครับ ผมไม่ได้อัปเกรดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะฮะ สังเกตว่าตอนนี้เงินผมประมาณ 10 ล้านนะฮะ แต่จริงๆมันเลย10ล้านไปแล้วฮะแล้วมันก็เลยขึ้นเป็น9,909,999นะแต่จริงๆอ่ะมันเลยเกิน10ล้านแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยแบบเงินเกิน10ล้านแล้วเราจะดูตรงไหนนะครับว่าเป็นค่าเงินของเราแท้จริงนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ตรงที่นี่นะครับไข่ไอตรงเฟืองนี่นะฮะกดเข้าไปนะไปที่เกมนะครับแล้วไปที่ ข้อมูลการจ่ายตังค์นะครับหรือว่า purchase info นะครับ นี่นะแล้วมาดูในส่วนของ call นะครับโอเคถ้าเราไม่ได้ซื้อนะครับเงินในเกมนี่นะก็มันจะไม่มีตรง pay ตรงนี้นะครับแต่มันจะอยู่ตรงที่ฟรีตรงนี้นะครับขี่เงินในเกมอะไร นี่นะถ้าเป็น Super Master แล้วนะครับก็จะอัปเกรด ในส่วนของการโจมตีของ Ranger ได้นะครับ เพิ่มพลังการโจมตีของ Ranger นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตของ Ranger นะครับมันจะทำให้ Ranger ของเราโหดขึ้นนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงครับในส่วนนี้นะครับเขาบวกกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้นะแต่รู้ว่าอัพแล้วดีนะครับก็เลยเก็บเงินไว้นะมาอัพตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับโอเคเราก็มาอัพกันเลยนะครับ โอ้โหครั้งแรกมาถึงก็ใช้40,000แล้วนะครับเนี่ยโอเคปลดล็อกก่อนนะอัพไปครับดูนะครับว่าเพิ่มขั้นละกี่หมื่นนะครับเพิ่มขั้นละ 6,000 นะครับก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเพิ่มขั้นละ 6,000 เนี่ยอัพไปนะครับณตรงนี้นะครับผมมองว่านะครับเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger นี่นะฮะมันจะดีที่สุดนะผมว่าประมาณนั้นนะครับ พลังชีวิตนี้ก็เป็นเรื่องรองลงมานะครับจะเพิ่มหรือเปล่าถ้าเงินเหลือก็เพิ่มไปนะครับแต่ถ้าเงินน้อยเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีไปก่อนนะครับอะไรอย่างนี้นะอัปเกรดไปก่อนนะ ก็อัพไปครับ มันจะอัพได้ตามเลเวลตัวละครเรานะนี่นะครับถึงเวล9ผมตอนนี้ผมแค่เวล9นะก็เลยได้แค่9ครั้งนะครับ โอเคแล้ว Ranger SP นี่ผมก็อัพไปก็ได้ครับตอนนี้มันยังถูกอยู่ครับผมก็เลยอัพไปนะว่าผมน่าจะอัพไปประมาณไม่น่าเกิน50นะครับประมาณนี้นะ เพราะถ้าเกินกว่านี้มันจะค่อนข้างแพงนะครับเกินกว่านี้ผมจะมาอัพไปตรง Ranger Attack นะตอนนี้ก็ยังถูกอัพไปก่อนครับนะฮะ ซึ่งตอนนี้ ESP ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับในแต่ละเวลนะก็แค่700,000กว่าๆนะครับแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ800,000นะเนี่ยเดี๋ยวผมมาลองดูนะครับว่าอัพมา9ขั้นแล้วนะว่าแบบมันจะรู้สึกได้ไหมว่ามันตีแรงขึ้น มันถึกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ มาลองดูนะครับเดี๋ยวก่อนนะผมมาลองใน stage นี้ก่อนแล้วกันครับ ธรรมดาก่อนนะฮะ216นะครับซึ่งจะดูว่าค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับเพราะแบบมันไม่มีพวกป้อมอะไรมาเกะกะถ้าเราไปเล่นด่านพิเศษ ดูนะว่าแบบจะเคลียร์ด่านได้ไวขึ้นหรือเปล่านะครับ ตีครับตีไปดิ ตีดิ ตีเลย ดูโดยรวมแล้วก็ เหมือนปกตินะครับ ดูไม่ค่อยจะออกนะครับ ว่าแบบเราอัพมาแล้วนะ ถ้าจะมาเทียบกันก็ค่อนข้างเทียบยากนะครับ มันจะเห็นชัดๆก็น่าจะประมาณต้อง แบบตอนที่ยังไม่อัพนะครับ กับแบบ50อะไรอย่างนี้นะ อัพไป50เวลนะ พอผมอัพไปแค่9เวลนะครับ มันก็เลยแบบดูค่อนข้างที่จะยากนะครับ ว่าแบบ พลังมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าผมอยากจะรู้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์ stage 240 นะฮะเพราะตอนก่อนผมยังไม่ผ่านนะครับ คือไอ้พลังโจมตีของผมเนี่ยมันตีป้อมยังไม่แตกนะครับ 240 นะแต่ถ้าเนี่ยเวลตอนนี้ไปตีป้อมแล้วแตกนะครับ ก็แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นจริงนะครับ ในวิดีโอครั้งนี้นะครับผมยังไม่สามารถลองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัพในวิดีโอครั้งหน้าแล้วกัน วันนี้แค่มาลองอัปเกรดพวกนี้ดูก่อนนะฮะแล้วช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเกี่ยวกับ Friendship Point คูณ 2 อยู่นะครับ เป็นกิจกรรมนะ สำหรับประมาณเดือนนี้นะครับ ถึงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วเราก็จะมีสิทธิ์ได้ลุ้นหลุยนะครับ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมทำวิดีโอไว้แล้วนะครับ กับวิดีโอก่อนหน้านี้นะโอเคเดี๋ยวลองไปเก็บเวลกันนะครับ เก็บเวลเรื่อยเปื่อยกันนะ คือไอ้อัปเกรดพลังโจมตีกับพลังชีวิตนะฮะ มันจะเห็นได้ชัดก็ต่อเมื่อแบบเราเวลตันแล้วอย่างงี้นะครับ แบบ Super Master 99 แล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดมันเต็ม 99 อย่างงี้นะครับ จะเห็นได้ชัดมากเลยนะครับ กับไอ้พวกที่ไม่ได้อัพนะครับ คือมันจะต่างกันเลยฮะน่าจะต่างกันผมว่าน่าต่างกันประมาณเท่าตัวหนึ่งหรืออาจจะ2เท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าคิดยังไงนะครับ ให้ผมเดานะครับ น่าจะเวลหนึ่งนะครับ น่าจะเพิ่มขึ้น 1% นะครับ ก็น่าจะพอดีนะ ก็คือแบบอัพไปเต็มเนี่ยมันจะเพิ่มเหมือนคล้ายคูณ2เข้าไปนะครับ คงไม่น่าเพิ่มคูณ3คูณ4นะ มันน่าจะโหดเกินนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าคูณ2ไปเนี่ย ก็คือแบบ เมื่อเราอัพเต็มนะครับเวล100เวล99นะ พลังโจมตีหรือว่าพลังชีวิตเราก็จะคูณ2นะครับ จากปกตินะครับ สมมุติไอ โคบี้เนี่ยฮะโจมตี 40,000 ใช่ไหมฮะ สมมุติเราอัพเต็มนะเวล99เนี่ย มันก็จะโจมตี 80,000 อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งขนาดนี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโหดเกินแล้วนะครับ แต่ถ้าคูณ3เนี่ยโอ้โหยิ่งโหดเข้าไปใหญ่นะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ว่าใช่หรือเปล่า แต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะถ้าคูณแค่สมมติ 50% นะครับ ก็คือแบบคูณ 1.5 นะ มันก็ดูน้อยไปนะครับ ไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไปอะไรอย่างนี้นะ เก็บเวลกันนะ ในส่วนที่ผมพูดนี้ก็ค่อนข้างที่จะวัดยากนะครับ เพราะเกมนี้นะเวลาเราตีมอนหรือว่าตีศัตรูอะไรแล้วแต่นะ มันจะไม่มีตัวเลขเด้งขึ้นนะครับ ก็คือแบบ เอาความรู้สึกล้วนๆเลยฮะว่ามันแรงหรือเปล่าอะไรยังไงฮะ ถ้าเขาแบบมีโชว์ตัวเลขก็คงแหลกน่าดูนะ สำหรับเกมมือถือนี้ก็คงแบบ ค่อนข้างที่จะกินสเปคเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันต้องมาคำนวณตัวเลขทุกๆอย่างนะครับ คำนวณที่จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะมองยากเกินไปนะสำหรับเกมมือถือหรือเปล่า ในส่วนตอนนี้นะที่กำลังตีป้อมอยู่เนี่ยรู้สึกว่าก็ไม่น่าจะต่างกับ ที่ยังไม่อัพนะ มันดูยังเหมือนไม่ได้อัพมาเลยด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าถ้าเราอัปเกรดนี้นะครับมันจะเห็นผลเกี่ยวกับการ PVP ด้วยนะ ก็คือแบบ PVP เนี่ย เราจะโหดกว่าไอ้พวกที่แบบยังไม่ Super Master เนี่ย คนถึงเขากลัวกันฮะว่าแบบถ้าไปเจอเวล 99 นะ Super Master 99 นะจะสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับ ต่อให้เราแบบมีตัวเหมือนกับเขาเลยทุกอย่างนะครับขั้นอะไรก็เหมือนกับเขาอะไรอย่างนี้นะแบบสมมติเขา Super Master นะครับแบบไอ Ranger อย่างงี้เขาเงี้ย Super Master ใช่ไหมฮะแล้วเราก็มี Super Master เหมือนเขาทุกอย่างเลยนะครับเราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะเนื่องจากเราเวลยังไม่ถึงนะก็เลยอัปเกรดในส่วนของพลังโจมตีและพลังชีวิตไม่ได้นะ ช่วงอัปเกรดมาใหม่ๆนี่นะ มันก็สามารถหา ruby ได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เพราะ ผมอัพมา10เวลนี้ผมก็ได้แล้วนะ ruby 70 เม็ดนะ เวลละ7เม็ดนะครับก็ถือว่าดีเลยนะโอเคเดี๋ยวมาอัปเกรดกันต่อนะครับตอนนี้เสียไปตั้งโห 88,000 แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะเปลืองนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ผมว่าไอตัวแร่ผมนี่ฮะ รู้สึกเหมือนคล้ายมันจะไม่ค่อยทันแล้วนะครับเพราะหลังๆมานี้ Ranger ตัวใหม่ๆนะครับมันจะใช้แร่ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยอาจจะต้องอัปเกรดขึ้นไปอีกหน่อยนึงแต่ติดเรื่องที่เงินผมค่อนข้างที่จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะกว่าจะเก็บได้10 ล้านนี่โอ้โหใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับเนี่ยเกือบเดือนได้มั้งครับหรือว่าเดือนกว่าๆนะฮะถ้าอัพหมดเต็มแบบไป Super Master เลยนะครับมันได้นะครับแต่มันเปลืองเงินมากเลยนะครับเอาไปสักอีก5เวลก็ได้ครับ โอเคตอนนี้ผมก็มีเงินแค่9,800,000แล้วนะ อัพ50 50แล้วกันครับ ไอ้ตรงนี้เพิ่มขั้นแล้วเท่าไหร่วะ 4,000 นะฮะ เสียมาโหหลายล้านอยู่เหมือนกันเนี่ย2 ล้านได้มั้งเนี่ย อัพไปแค่เพิ่มอย่างละ5เวลเองนะครับ แล้วถ้าแบบเพื่อนๆแบบมีเงินเหลือนะครับ แนะนำให้อัพ recharge time นะ มันถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เพราะถ้าเราแบบผ่านในด่าน 192 มาแล้วครับ ช่วยแซลลี่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีจรวดแซลลี่นะครับ ถ้าเราชาร์จครบ 3 ครั้งนะครับ ยิงไป 3 ครั้งนะ มันก็จะมีจรวดแซลลี่ยิงได้นะครับ แล้วก็จะสามารถ stun ศัตรูไว้ได้นะครับ ในส่วนตรงนั้นผมว่าดีนะครับ ถ้ามันแบบ recharge เร็วเนี่ยโอกาสในการยิงมันก็จะถี่ขึ้นนะครับ มันก็จะถือว่าโหดนะครับ ดีกว่าไปอัพพวก damage ป้อมนะ เพราะเราสามารถหยุดศัตรูไว้ยังดีสักกว่านะครับ ค่อยๆเก็บเลเวลไปแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่มีขนนกน้อยๆก็น่าจะเห็นใจอยู่นะครับ แต่ยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ได้ Super Master แล้วก็จะไม่ค่อยผิดหวังนะฮะ จะสามารถอัปเกรดในส่วนนี้ได้นะทำให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ได้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอครั้งหน้านะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ